สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ
In 2 miles, take exit 46 onto State Highway 55 North toward Eagle.
แจ๋วจะ ออกนอกเมืองค่ะจะพาทุกๆคน ไป ล่องถนนแล้วก็ไปดูเมือง Emmett ของรัฐไอดาโฮกันนะคะ ว่า มีความสวยงามแบบไหนมั่ง ตอนนี้เราอยู่กันใน freeway ซึ่งวันนี้โอ้โห จะเห็นได้นะคะว่ารถเยอะมากเลยแปลกมากเลยปกติจะไม่ขนาดนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ก่อนเลยนะคะ ที่อุตส่าห์นำทางให้กับเรา เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถึงที่นั่นเราจะไปแวะรับคุณน้องอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จะไปร่วมแจมทริปกับเราในวันนี้ เดี๋ยว Are you ready?
Ready ค่ะ
ไปกันละทีเนี้ย ว่าเราก็ช่วงนี้จะเห็นได้นะคะว่าบรรยากาศนอกๆเมืองอะนะคะ ก็จะมีฟาร์ม แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า New Neighborhood กำลังเกิดขึ้นออกมาเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าบริเวณข้างนู้นเนี่ยจะกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรไปหมดแล้วนะคะ
Turn right.
บ้านก็หลังใหญ่โตมโหระทึกกันน่าดูเลย ข้างนอกออกมา ราคาก็ยังโอเคอยู่นะคะ เปรียบเทียบกับในเมือง ที่ retire จาก ต่างรัฐนะ ก็จะหลั่งไหลกันมาที่นี่ เพราะว่าเมืองนี้ก็ จะมี ทิวทัศน์บรรยากาศที่สวยงามมาก แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ คุณอยากตกปลาเชิญ คุณอยาก outdoor ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ แคมปิ้งเขายังมีครบแล้วก็สวยมากด้วยค่ะ เมืองบอยซี่นะคะ รัฐไอดาโฮ เมื่อก่อนผู้คนเขาจะไม่ค่อยรับรู้เขาบอกว่าเฮ้ยมีเมืองแบบนี้อยู่ในแผนที่ด้วยเหรอ แต่คุณรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ติดหนึ่งใน top 5 ของเมืองที่น่าอยู่ของประเทศอเมริกานะคะ จะเห็นได้ว่ารัฐไอดาโฮนะคะ เติบโตเร็วมากตอนนี้ ผู้คน แตกแขนง อพยพกันมาจากเมืองแคลิฟอร์เนีย ใช้คำว่าอพยพได้ไหมคะน้อง <laughs> เขาจะมาตีเมืองไอดาโฮของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ดูสิ มันเยอะมาก เยอะจริงๆ
ที่นี่เนื่องจากว่ามันสงบเงียบการอันตรายต่างๆ เช่นการ ค่ะการฉกขโมยนับว่าเป็นสถิติที่เมื่อ2 ปีผ่านมามีแค่ 5 คนทั้งรัฐนะคะที่นี่
ค่ะ คุณพี่ช่วย ให้ไอเดียนะคะว่าที่เมืองนี้มีอะไรมั่งนะคะ นั่งรถมากับคุณพี่เนี่ยนอกจากเราจะได้สนทนาธรรมกันแล้วนะคะ พี่ก็ยังให้ความรู้เราอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พี่ให้คำแนะนำมาว่าที่เมืองนี้เหตุใดถึงน่าอยู่นะคะ เป็นเพราะว่าเป็นไม่ค่อยจะมีอาชญากรรมผู้คนที่นี่ก็ยัง friendly มากเลยนะคะสำหรับ เมืองบอยซี่นะคะ รัฐไอดาโฮ เพราะว่าเมืองไอดาโฮเนี่ยเขาจะโด่งดังมากเลยนะคะ เกี่ยวกับการทำ มันปลูกมันฝรั่ง potato state นะคะ จะบอกให้นะว่าแมคโดนัลล์นะคะ สั่งจากที่เมืองนี้ต้องคุณภาพของไอดาโฮเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะไปทำเฟรนช์ฟราย เห็นไหมล่ะคะ ดังไหมคะคุณขา บ้านเราอะที่เห็นทานเฟรนช์ฟรายกันทั่วโลกเนี่ย มาจากรัฐไอดาโฮนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยในจุดนี้ โอ้ยแม่เจ้า นี่เรากำลังลงเขาเข้าสู่เมือง Emmett นะคะ แจ๋วอยู่ที่นี่มา 15-16 ปี นี่คือครั้งที่ 3 มั้งที่แจ๋วเข้ามาที่เมืองนี้ สมัยก่อน คุณสามีเล่าให้ฟังนะคะว่าที่เขามา มันแทบจะไม่มี บ้านคนสักเท่าไหร่ แต่ ทุกๆท่านดูณเวลานี้สิคะ OMG แม่เจ้า ช่างสวยงาม เมืองก็ใหญ่ขึ้น ปลาดิบนะคะ catfish แพงมาก เพราะว่ามีคนที่ท่าน นั่ง ชมทะเลอยู่นะคะ แกก็บอกปลาดิบ catfish กลับไปโอ้โหเพียบเลยค่ะ ทานอาหารมีความสุขนะคะ มันจะมีโรงแรมฟาสต์ฟู้ด เราจะเห็นตอนหลังในสมัยแต่ก่อนนะคะว่าจะมี เข้ามาในใหญ่ๆ
Vary speed so things seize without breaking.
You don't
มาดูสาวน้อย
redline it.
Exactly.
ทำอาหารกัน
Yeah,
นะคะ
and he said the most important thing isn't so much,
สาวน้อยเดี๋ยวดูหน้าเนาะ
สาวเหลือน้อยนะ
oh yeah, you definitely don't want to redline, especially say the first 3
คะไม่ใช่สาว น้อยน้อย
ค่ะ
hours, but the
วันนี้นะคะเราก็จะมา
real important thing is driving it at varying speeds and not
รวมหัว
Right.
hating.
That's always been
เป็น
Yeah.
the standard.
รวมหัวเหรอ
Yeah, it always has.
รวม หัวทำอะไรกันคะ
A lot of people
ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่
forget about that.
รวมหัว
And then they complain they didn't get the life out of the engine that they bought.
เอา เปิด ตรงไหนเนี่ย เอา
Well, you didn't break it in properly.
ตายแล้วแครอทเป็นเบื้องหลังเรา
I had a guy, but he said I could.
ชอบข้างหลังกัน
เห็นด้านหลังนะ
เบื้องหลัง
And
คะ
อ๋อ
I've heard
พูดผิด
ดูข้างหลังนะคะว่า
คนไหน firm กว่ากันดูเอาเองนะ
You got the
That aren't polished up. And you got the weeds that are not seeded to them. Because you're always going to have, I don't care how close your tolerances are, you're going to have minute gaps and difficulties in there.
วันนี้ ทำครัวแล้วก็ต้องจัดการครัว
Little sample.
ไม่ได้ผัดมาแล้วเจ๊ใส่เพิ่มผัดมาแล้วมันเค็ม
ใบนี้ยังไม่ได้ใส่เลย
Exactly.
เอาจานไปสิ
Oh, clam chowder.
Asian clam chowder.
We don't
This one is a ต้มข่าไก่ค่ะ รสชาติจัดจ้านมาก
ไม่ได้
ทุกท่านอย่าเพิ่งตกใจนะคะ บอกจะเดินทางกลับบ้านถ้าถ่ายรูปสุสานเนี่ย คือ
จะเดินทางกลับบ้าน
เราจะเดินทางกลับบ้าน แล้วก็ถ่ายไปที่สุสานอ๋อ อ๋อค่ะ อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งของบ้านในบั้นปลายของชีวิตเหมือนกันนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเข้าในตัวเมือง downtown ของ Emmett เพราะฉะนั้น speed limit อยู่ที่ 25 miles per hour นะคะ นี่เราก็ slow down slow นี่ค่ะ ตรงนี้มีปลาดุกเยอะมาก ผู้เชี่ยวชาญมาตกนั่งไปแป๊บหนึ่งลากปลาดุกกลับบ้านไปประมาณ 20-30 ตัว ขอบอก อันนี้มันมีข้อมูลนะคะ ไม่ได้ว่าพูดไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ถ้าใครอยากได้ปลาดุกเยอะๆก็มานี่เลยค่ะ แต่ต้องมีfishing license นะคะที่นี่ จะมาซี้ซั้วหย่อนเบ็ดลงไปไม่ได้นะคะ คุณขา ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ผ่านมาแล้ว
เอาเหรอ อันนี้คือ Emmett Chinese Buffet นะคะ จะเห็นนะตึกน่ารัก ดูเก่ามาก คลาสสิกไหมคะ คลาสสิก Emmett นะคะ ดูสิ เหมือนขับรถเข้ามาในเมืองคาวบอย
ดูน้ำมัน5เหรียญ39
OMG ขึ้นมาอีกแล้วเหรอ แสดงว่าเราโชคดีที่เราเติมมาเมื่อวาน
โอ้ที่พี่เติมไปเมื่อวานเออ
539
อื
อุ้ย539 นี่ถ้าเดินทาง7วันใช้รถก็หลายตังค์นะเนี่ย
ม
ถ้ารถ6กับ8สูบ